สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com ครับ คลิปนี้พี่โอจะขอคุยถึงภาพยนตร์เกาหลีเรื่องฆาตกรรมคำลวง หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Confession หรือชื่อภาษาเกาหลีดั้งเดิมว่า 자백 นะครับ เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์รีเมคจากภาพยนตร์สเปนเรื่อง The Invisible Guest ในปี 2016 หนังสเปนนั้นได้คะแนน 8.0 ทำรายได้ไปทั่วโลก 31 ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนเรื่องนี้ทำคะแนนได้ค่อนข้างสูงเหมือนกัน น้อยมากนะครับที่หนังรีเมคจะทำคะแนนได้ใกล้เคียงกับต้นฉบับเรื่องนี้ทำได้ 7.3 แต่ว่าเพิ่งจะทำเงินทั่วโลกไปเพียงแค่ 1 ล้านเศษๆเท่านั้นเองประมาณ 1.7 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หนังเรื่องนี้หาข้อมูลยากมาก แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พี่โอทำคลิปค่อนข้างช้า เรื่องนี้เข้าฉายในประเทศไทยวันพฤหัสบดีที่ 10 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ในสัปดาห์เดียวกันนี้เรื่อง Black Panther เข้าฉายไปแล้วตั้งแต่วันพุธ แล้วก็ฉายแบบปูพรมทั่วประเทศในสาขาข้างบ้านพี่โอเนี่ย เรื่อง Black Panther มีสมมุติว่ามี 15 โรงฉาย Black Panther ไป 13 โรง อีก 2 โรงแบ่งกันกับหนังอีก 2 เรื่องก็คือ OMG กับอะไรอีกเรื่องนะ Black Adam นะครับ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยทางโรงภาพยนตร์ที่พี่โอใช้บริการประจำเขาก็เตรียมโปสเตอร์หนัง Confession นี้ให้พี่โอเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วก็ พี่โอก็แค่ดูหนังจบแล้วก็ออกมาทำคลิปได้เลย แต่ปรากฏว่าถึงเวลาจริงหนังไม่เข้า แล้วก็ดูในโปรแกรมแล้วเหลือแค่ไม่กี่สาขาเท่านั้น น้อยมากพี่โอก็ต้องดันด้นไปถึงรัชโยธิน ซึ่งมีฉายอยู่โรงเล็กๆโรงเดียว คนดูก็แค่หลัก10เท่านั้นนะครับ กลายเป็นว่า ในสัปดาห์ที่ Black Panther เข้านี้หนังอื่นที่กล้าชนก็คือมีเรื่องนี้เรื่องเดียว แล้วก็เจ็บตัวไปตามระเบียบเช่นเดียวกับตอนที่ Black Adam ชนกับ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับ ก็คิดว่าในสัปดาห์เดียวกับอวตารหนังเรื่องที่จะชนอวตารก็น่าจะคิดให้ละเอียดก่อนที่จะชนอวตารนะครับ เดี๋ยวจะเจอสถานการณ์แบบนี้ เรื่องนี้ที่จริงแล้วเป็นหนังสนุกเป็นหนังความยาว 1 ชั่วโมง 45 นาทีโดยประมาณนะครับ ก็เป็นหนังประเภทมิส t ต r รี่ลึกลับดราม่านิดหน่อยดราม่าไม่มาก เป็นอาชญากรรมมากกว่า เป็นอาชญากรรมลึกลับระทึกขวัญ พระเอกนางเอกคือผู้กำกับอะไรนี่พี่โอไม่รู้จักก็ต้องขออภัย เพราะว่าที่จริงแล้วเขาก็อาจจะเป็นดาราดัง แต่ว่ามันหาข้อมูลได้ยากมาก ถ้าเราพิมพ์คำว่า Confession ไปใน Google เรา จะไปเจอหนังเรื่องอื่นๆ หนังฝรั่งหนังอะไรมาก เพราะชื่อนี้มันเป็นชื่อกลางๆนะครับ Confession ก็คือคำสารภาพ มันเป็นคำกลางๆที่ภาพยนตร์เรื่องไหนของประเทศไหนก็เอาคำนี้ไปใช้ได้ เรื่องนี้พี่โอใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะเจอต้องพิมพ์ Confession Korea ต้องพิมพ์ อะไรเท่าที่รู้แล้วเราดูในตัวอย่างแล้วเราก็ไม่เห็นเลยว่ามี มีคำไหนที่เราจะเอาไป search ได้นะครับแต่ในที่สุดก็เจอตามข้อมูลเบื้องต้นที่พี่โอได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับเนื้อหาในตัวอย่างเราจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ซึ่งพี่โอจำชื่อดาราผู้กำกับไม่ได้จำได้แค่นานาคนเดียวเพราะสวยสุดนะครับแล้วก็นะเป็นมีเสน่ห์ดึงดูดที่สุดในเรื่องผู้ชายคนนี้กับนานาเนี่ย เขาเป็นคู่รักนี่พี่โอเอาไม่มีโปสเตอร์เรื่องนี้มาแสดงก็เลยเอาโปสเตอร์หนังประมาณหนังพวกหนังฆาตกรรมหนังปริศนาฆาตกรรมมานำเสนอนะครับใครที่ชอบหนังประเภทปริศนาฆาตกรรมซึ่งเกาหลีทำเก่งมาก นอกจากเกาหลีทำเก่งมากแล้วก็ จะมี ต้นแบบสำคัญก็คือโคนันของญี่ปุ่นนะครับเรื่องนี้เป็นฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในห้องที่ปิดตายแล้วหลักฐานพยานหลักฐานทั้งหลายก็มุ่งสู่ตัวพระเอก ใครๆก็คิดว่าเขาจะต้องเป็นผู้ ลงมือกระทำฆ่า ผู้หญิงคือนานาแน่นอนแต่เนื่องจากหลักฐานมัดตัวไม่แน่นหนาพอคือ หลักฐานมันมุ่งไปหาเขาก็จริงแต่มันพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาเป็นคนฆ่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยถูกปล่อยตัวนะครับแต่แล้วฝั่งฝ่ายอัยการก็พยายามหาหลักฐานรวบรวมหลักฐานมาเพื่อที่จะจับเขาให้ได้เพราะว่าทุกคนเชื่อว่าเขาเป็นตัวการแล้วเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยการ คือคำสารภาพของเขาเนี่ยคือเป็นสิ่งที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองว่า มันจริงหรือไม่ที่เขาไม่ได้ฆ่าผู้หญิงตามที่ถูกกล่าวหา และทางฝ่ายอัยการกับฝ่ายเขาก็จะต้องหักล้างกันและเขาก็มีทนายที่เก่งมากนะครับคุณยังก็เป็น ถือเป็นนางเอกของเรื่องนี้ก็แล้วกันคือเป็นนักแสดงนำฝ่ายชายฝ่ายหญิงที่จะต้องโต้ตอบกันอย่างเข้มข้นในเรื่องนี้แล้วบรรยากาศของเรื่องก็ โต้ตอบคุยโต้เถียงกันอันนี้นอกเหนือจากเรื่องคดีแล้วนะเรื่องคดีเป็นเรื่องในอดีต เรื่องฆาตกรรมเป็นเรื่องในอดีตส่วนเรื่องเนื้อหาในหนังเนี่ยคือเรื่องการสอบสวนหาข้อเท็จจริงคลี่คลายปริศนาฆาตกรรมกันในบ้านพักริมทะเลสาบในช่วงฤดูหนาวหิมะกำลังตกเลยพี่โอนึกไปถึงหนังฝรั่งเรื่องอะไรนะที่ผู้หญิงเขาหนีฆาตกรในบ้านหิมะริมทะเลสาบคล้ายๆกันแต่อันนั้นมันเป็นหนังไล่ล่านะครับอันนี้เป็นหนัง สืบสวนหาคำเฉลยของฆาตกรรมถ้าจะให้พูดโดยไม่สปอยเราก็สามารถพูดได้ว่าหนังเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นยกเว้นใครที่ดูเรื่อง Invisible Guest ของสเปนมาแล้วนะครับก็คงจะหมดความตื่นเต้นไปแล้ว ทางฝ่าย ที่ต้องการกล่าวหาพระเอกก็มีพยานหลักฐานที่น่าเชื่อถือที่ปรากฏในเรื่องนะครับทางฝ่ายพระเอกก็มีคำให้การมีคำแก้ตัวที่น่าเชื่อถืออันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปลุ้นในเรื่องว่าเราจะเชื่อใครเราจะเอนเอียงเข้าข้างคนไหนมันสนุกตรงนี้แล้วก็พอแต่ละอย่างนี่คลี่คลายออกมาความลับความจริงที่ คลี่คลายออกมาเนี่ยมันจะทำให้เราค่อยๆสนุกค่อยๆอ๋อไปกับมันพี่โอดูเรื่องนี้พี่โอก็สนุกจากสิ่งที่มันค่อยๆคลี่คลายนี่แหละแล้วพี่โอก็ให้คะแนนได้ค่อนข้างสูงนะครับค่าเฉลี่ยของเรื่องนี้ 7.3 พี่โอให้เฉลี่ยให้ของพี่โอเองเนี่ยให้สูงเท่าต้นฉบับเลยคือให้ไป 8 ถ้าพี่โอดูต้นฉบับอาจจะให้ 9 หรือ 10 ก็ได้นะครับสนุกมากลุ้นระทึกตื่นเต้นแต่ก็มีการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างงงสับสนถ้าพูดตามตรงถ้าจะสปอยนะว่า ถ้าเรื่องมันเฉลยออกมาอย่างที่ปรากฏในเรื่องนี้แล้วอันนี้สำหรับคนที่ดูแล้วนะครับ ทำไม ตอนต้นตัวละครบางตัวถึงได้มีอาการงงมีอาการที่ คล้อยตามในสิ่งตรงข้ามพยานหลักฐานของฝ่ายตรงข้ามอันนี้พี่โอ ก็งงมากคือเหมือนกับว่าหนังตั้งใจจะหลอกคนดู โดยที่ ลืมไปว่าตัว คนที่กำลังงงน่ะมันคือตัวที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วมันงงทำไม <laughs> ทำไมมันถึงงง <laughs> พี่โอนี่พยายามจะไม่สปอยแล้วเพราะว่ามันเป็นหนังสนุกแล้วคนดูก็น้อยสาขาก็น้อยเลยอยากจะให้ไปอุดหนุนกันนะครับ สิ่งที่เห็นในตัวอย่างมันจะมีอุบัติเหตุแล้วมันจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ศพของคุณเซฮีหรือนานาคนเดียวแต่มันมีศพอีกศพหนึ่งซึ่งเราจะเห็นว่าในพื้นที่ที่อยู่ชนบทถนนเปลี่ยวๆเนี่ยมันมีรถชนอีกหนึ่งคัน ชนอะไร กวางอีกแล้ว <laughs> เราเพิ่งจะดูแอนมาหยกๆเมื่อไหร่กวางมันจะเลิกเป็นตัวที่ขวางถนนสักทีหนึ่งนะครับพี่โอก็ไม่เข้าใจเราตั้งแต่เรารู้หลังมาเราเจอกวางขวางถนนทำให้เกิดอุบัติเหตุไม่รู้กี่เรื่องมาแล้วเรื่องนี้ก็เจอกวางอีกแล้วก็ทำให้ผู้ชายรูปหล่อคนหนึ่ง หมดสติในรถคันนั้นเนี่ยก็เป็น สิ่งที่เห็นในตัวอย่างคือผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นชู้รักของเขาเนี่ยโต้เถียงกันครับเรื่องของชู้รักอีกแล้ว พี่โอก็พูดตามตัวอย่างเพื่อไม่ให้สปอยได้เท่านี้ครับนอกนั้นไปดูในหนังเอาเองสิ่งที่ตังหงิดติดใจนอกเหนือจากตัวหนังก็คือการแปลซับไตเติลคือ มีตัวละครคนหนึ่งกำลังคุยอย่างเป็นทางการกับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่เป็นการคุยอย่างเป็นทางการเขารับสายว่าอันยองเซโย แต่ในหนังแปลว่าฮัลโหล ซึ่งการแปลว่าฮัลโหลเนี่ยมันควรจะใช้ในการรับสายโทรศัพท์หรือการคุยโทรศัพท์อย่างไม่เป็นทางการมากกว่า ถ้า จะแปลว่าฮัลโหลตัวละครก็น่าจะพูดคำว่าฮัลโหลนะครับพี่โอ <laughs> ก็ติดใจแค่นี้แต่ไม่เป็นไรแควนชนะ ไม่เป็นไรแควนชนะเรื่องเล็กน้อยแค่ เอามา พูดให้ฟังสำหรับนักเรียนภาษาเกาหลีก็น่าจะรู้สึกตังหงิดกันตรงนี้เช่นกันนะครับส่วนนอกเหนือจากนี้จะมีแปลผิดแปลถูกอะไรอันนั้นพี่โอก็ไม่รู้แล้วเพราะว่าเรียนภาษาเกาหลีแค่ชั่วโมงเดียว ใครที่ชอบดูหนังปริศนาฆาตกรรม สืบสวนสอบสวนแบบพวก ที่เพิ่งผ่านมาหยกๆก็มีปมรักในบึงลึกฆาตกรรมหลังเขา ยอดนักสืบจิ๋วโคนันหรือแม้แต่ แก๊งม่วนป่วนโตเกียวพี่โอว่าดูเรื่องนี้ได้สนุกถึงแม้มันจะไม่มีบทตลกเลยก็เถอะหนังมันก็ไม่ได้เครียดถึงขนาดดูยากแล้ว สำหรับบางคนนะครับสำหรับบางคนอย่างพี่โอเองเนี่ย พี่โอดูแล้วรู้เลยว่าเรื่องมันจะเฉลยออกมายังไงเราคงดูหนังมากไปหรือเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาแล้วก็ได้นะครับก็เลยอาจจะความสนุกของพี่โอก็น้อยลงไปหน่อยไม่งั้นพี่โออาจจะให้มากกว่า8ก็ได้ครับ พบกันในคลิปอื่นๆถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณที่ติดตามกันสม่ำเสมอครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อันยองฮาเซโย สวัสดีถ้าทะโลคารนะครับพี่โอชอบมากกว่าวากันดาครับ